สวัสดีครับ มอสจาก Microsoft นะครับ ในตอนนี้เรามาคุยเชิงลึกกันดีกว่าว่า หลังจากเรามีความรู้เรามีสื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะรวบรวมความรู้และสื่อทั้งหมดเนี่ยออกไปสู่สายตาชาวโลกละนะครับ เราเริ่มมีการอยากจะเผยแพร่มันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบล็อกทำเอ่อ Facebook Post นะครับ เปิดเผยแพร่ผ่านวิดีโอต่างๆนะครับ เราเอา เอ ไอ มาช่วย craft อะไรยังไงเพิ่มเติมได้บ้างในผลงานของเรานะครับ ในตัวอย่างแรกที่มอสจะพามาลองดูนะครับ มอสลองสั่งเขาลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองโบราณอู่ทองนะครับอ่ะผมลองสั่งเขาใหม่ให้โจทย์เขาเพิ่มเติมนะครับ ให้เขาลองเขียนบล็อกแนะนำเลยไหมเออผมลองให้เขาแนะนำการท่องเที่ยวเมืองอู่ทองสำหรับคนไทย ซึ่งการสั่งแบบนี้ครับ จริงๆเราสามารถเอ่อเขาเรียกว่า customize ปรับแต่งตามจุดประสงค์ของเราได้นะครับ เขียนบล็อกหรือเขียนบล็อก ห้าร้อย คำ เขียนบล็อก พัน คำ เขียนบล็อกภาษาอังกฤษอ่าเขียนบล็อกภาษาจีน ภาษาไทย เราระบุได้นะครับ เปลี่ยนเมืองอ่าเปลี่ยนจากเมืองนี้ไปอีกเมืองหนึ่ง เปลี่ยนแบบเป็นกิจกรรมอื่นๆ เราสามารถ customize ได้ทั้งหมดเนาะว่าอยากจะให้เขาเขียนเพื่ออะไร ตรรกะในการเขียนคือเราให้บทบาทเขาไปว่าให้เขาให้เขาทำอะไรก่อนเนาะอยากให้เขาเขียนเขียนแค่ไหนอย่างไรนะครับ บริบทคืออะไรเนื้อหาคืออะไรเราระบุเข้าไปได้ เขียนให้ใครนะครับ คนฟังอยากให้เขาทำอะไรต่อ เขียนปุ๊บจองตั๋วปั๊บเลยไหมอ่ะเขียนปุ๊บกดซื้อของเลยไหมนะครับ เราสามารถบอกเขาเพิ่มเติมตรงจุดนั้นได้นะครับอ่ะอันนี้เขากำลังเขียนบล็อกให้เรานะครับ เขามีการทำหัวหัวหัวข้อใหญ่หัวข้อเล็กให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวลองลองดูกัน อ่าถึงตรงนี้นะครับเราก็ได้บล็อกนะครับที่เราสั่งเขาไปว่าอยากจะให้เขียนแนะนำการท่องเที่ยวเมืองโบราณอู่ทองเนาะเขาก็ให้เรามาว่าเออต้องไปทำอะไรบ้างกิจกรรมไหนไม่ควรพลาดนะครับคำแนะนำว่าต้องเตรียมตัวยังไงมากี่โมงเดินทางยังไงเขาก็เขียนมาให้เรานะครับถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนนะครับผมอาจจะลองบอกเขาว่าไม่ได้อยากได้เป็นบล็อกแล้วอยากได้เป็น Facebook Post นะครับอ่าผมอาจจะลองบอกว่าเปลี่ยนเนื้อหาให้เหมาะกับการโพสต์ใน Facebook อ่ะเขาก็จะไปปรับเนื้อหานะครับให้มันเกี่ยวข้องนะครับและเหมาะสมกับตัว Facebook จริงๆก่อนที่เราจะไปขอให้เขาสร้างบล็อกอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเรามีเนื้อหาตั้งต้นนะครับ เราอาจจะเล่าเรื่องพื้นฐานให้เขาฟังไปก่อนเนาะ แล้วให้เขาอะต่อยอดจากจุดนั้นอะกลายเป็นบล็อกให้เราได้นะครับ อันนั้นคือกระบวนการในการให้บริบทนะครับ เล่าไปเยอะๆเลยเหมือนเพื่อนเรา เล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนช่วยแต่งเรื่องให้หน่อยสิ เราเล่าให้เขาฟังไปนะครับ มอง มองเขาว่าเป็นเหมือนกับ Copilot เป็นนักเขียนที่เก่งมากนะครับ จริงๆเขาก็เก่งจริงๆนั่นแหละนะครับ เขาเป็น large language model เขาเจอเนื้อหามาเยอะมากๆ เขาเรียนรู้มาเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้มันตรงใจเราครับ เราอาจจะต้องบอกเขานิดนึงว่า อ่า บริบทคืออะไร เนื้อหาตั้งต้นคืออะไร แล้วให้เขาช่วยคิดคำใหม่ให้เรา อ่า พอเราพูดถึง Facebook นะครับ เขาก็เริ่มมีการใช้เจ้าตัวไอคอน อีโมจิ อะไรต่างๆมาประกอบให้ด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราบอกว่าจะเปลี่ยนเป็น Twitter อ่ะ คำมันก็จะกระชับมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเป็น Instagram Post นะครับ มันก็จะมีเนื้อหาอีกรูปแบบต่างๆกันออกไปนะครับ เขียนสำหรับการใช้งานใน อ่า ร้านอาหารวงในก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ บอกเขาได้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทดลองคิดเรื่องอะไรดีนะครับ อาจจะลองเอาของเก่านะครับ มาลองปรับปรุงดูว่า เอ้ย แนวทางในการปรับเปลี่ยนของเขาอ่ะเป็นอย่างไร อันนี้ในตัวอย่างผมไปเจอ Facebook อันนึงมานะครับ อ่า Facebook เขาเขียนรูปแบบนี้เนาะ อ่า เขาก็เขียนดูเป็นเรื่องปกติแหละใน Facebook นะครับ คำถามที่ถามง่ายๆเลยว่าจะทำให้มันดีขึ้นยังไงดีนะครับ เราอาจจะ Copy เนื้อหากด Copy เลยนะครับ Copy ไปทั้งดุ้นเลย แล้วผมบอกเขาง่ายๆว่าช่วยเขียนข้อความนี้ใหม่ ให้เหมาะกับการโพสต์ใน Facebook ให้คนสนใจมาท่องเที่ยวมากขึ้น นี่คือคำสั่งนะครับ ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างคือโพสต์ที่ผมไปก๊อปมาจากตัวต้นทางนะครับ แล้วเขาก็มีการปรับเปลี่ยนคำนะว่าให้มันกระชับมากขึ้นอ่ะ คนเราสมัยนี้เนี่ยความสนใจมันมีเวลาจำกัดเนาะ อ่านแล้วต้องเห็นเป็นชัดชัดเจนว่ามันคืออะไร เนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็มีการปรับคำให้มันกระชับหรืออะไรต่างๆมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการขอให้เขาช่วยในการเขียนคำเนาะ อันนี้ใช้ใน Facebook Post นะครับ เราก็ระบุได้เลยนะว่าจะเอาไปโพสต์ในที่ไหนบอกเขาไปได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ผมลองให้เขาหาอะไรมาใส่เพิ่มในเนื้อหาของเรานะครับ เพราะว่าเวลาคนที่เขาอ่านอะไรต่างๆครับ เขาอยากรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ เราอาจจะอยากได้เกร็ดทางประวัติศาสตร์ ความรู้ทางประวัติศาสตร์เข้ามานะครับ หรือพอพอพูดถึงเมืองโบราณเนี่ย ผมก็สงสัยส่วนตัวเนาะ คนสมัยก่อนเขาเข้าห้องน้ำยังไง มันต่างจากตอนนี้มากแค่ไหนนะผมก็เลยบอกเขาว่าเออช่วยเปรียบเทียบการเข้าห้องน้ำในยุค ห้าร้อย ปีก่อนกับสมัยนี้นะครับผมขอเขาเป็นรูปแบบของตารางแล้วกัน จะได้เห็นง่ายๆนะครับแล้วก็ขอข้อมูลตรงส่วนนี้ได้นะครับเขาก็ไปทำตารางเปรียบเทียบขึ้นมาให้นะครับว่าอ๋อมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างในแต่ละมุมนะครับแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้นะครับไปใช้ในการโปรโมทสื่อสารแล้วทำให้ให้มันมีมี engagement นะครับกับกับลูกค้าของเราเนาะอ่า อันนี้ผมลอง ให้เขาช่วยวางแผนท่องเที่ยวละอ่าในโพสต์ของเราเนี่ยอาจจะมีการทำแพ็กเกจการท่องเที่ยวคำถามก็คือว่า เอ้ยแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับปรับอะไรได้บ้างตรงนี้ผมลองขอเขาขอทริป สองวันหนึ่งคืนนะครับไปเที่ยวที่เมืองโบราณอู่ทองออกจากกรุงเทพมีผู้ใหญ่สองคนเด็กหนึ่งคนเน้นเรื่องอะไรบ้างเน้นเรื่องการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์นะครับให้ทำรายการกิจกรรมที่ต้องทำ และแนะนำเรื่องของเรื่องของระยะเวลาด้วยนะครับอ่าเราคงไม่ได้อยากไปที่เดียวแล้วกลับเลยเนาะอาจจะมีหลายๆที่ที่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงให้เขาระบุให้หน่อยนะครับอันนี้เขาก็จัดเป็นทริปตัวอย่างขึ้นมาเป็นโครงให้เราได้นะครับตรงเนี้ยเราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะเป็นหลายๆแพ็กเกจนะครับเปลี่ยนวันเปลี่ยนกลุ่ม target เปลี่ยนจำนวนคนเปลี่ยนจุดประสงค์ในการเข้ามาเที่ยวเนาะจากเรียนรู้เป็นเชิงการท่องเที่ยว รูปแบบอื่นๆวัฒนธรรมก็สามารถเลือกได้นะครับมอสลองใส่ตัวอย่างคำสั่งเอาไว้ในหลายๆที่นะครับอันนี้มอสลองสั่งต่อจากที่เดิมนะครับมอสขอเป็นสามวันสองคืนอ่าเขาก็คิดแผนใหม่มาให้นะครับอันนี้มอสลองเปลี่ยนจากสามวันสองคืนเป็นไปเช้าเย็นกลับเลยแล้วก็ไปเที่ยวคนเดียวด้วยนะครับอาจจะไปยังไงได้บ้างก็ให้เขาแนะนำมาให้ว่าโหหนึ่งวันเนี่ยไปเที่ยวได้ที่ไหนบ้างแต่ละที่ใช้กี่ชั่วโมงนะครับอ่าแล้วก็ผมถามต่อผมไม่ได้ขับรถไปอ่ะ คืออยากไปด้วยรถทัวร์ไปอะไรอย่างเงี้ยไปยังไงได้บ้างนะครับเขาก็แนะนำมาเนาะว่าให้ไปที่ขนส่งหมอชิดนะครับเออแล้วก็ไปขึ้นรถตรงไหนรถมันมีรอบตรงไหนยังไงบ้างแล้วเขาก็บอกอีกว่าเออตัวเลขเนี้ยอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะเขามีลิงก์ไปที่ต้นทางเนาะที่หมอชิดไว้เช็คเวลาตรงๆนั้นได้ว่าเอ้ยของเป๊ะๆมันเป็นกี่โมงอย่างไรนะครับเขาก็มีคำแนะนำเหล่านี้ขึ้นมาให้ซึ่งเราเอาเนื้อหาเหล่านี้ครับเข้ามานะครับเอามาโพสต์เป็นเนื้อหาสารตั้งต้นเนาะในการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าของเรานะครับให้เขาเห็นว่าอ๋อถ้าจะมาเที่ยวสองวันสามวันเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเดินทางยังไงแต่ละวันมีกำหนดการเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่หลายวันนะครับสิ่งที่ต้องหาเลยอีกอันหนึ่งคือเรื่องของที่พัก นะครับผมก็ถามแบบสั้นๆนะครับมีที่พักที่ไหนแนะนำบ้างนะครับแทนที่จะไปหาเองนะครับมันก็ขึ้นมาให้นะครับพร้อมบอกด้วยนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยที่จอดรถมีไหม Wi-Fi เป็นยังไง นะครับ คนต้อนรับอยู่ได้ทั้งวันหรือเปล่า ถ้าเราไปตอนกลางคืนจะได้ไหม ได้รีวิวมากี่คะแนนนะ เพราะว่ามันไปเอาข้อมูลมาจากตัวแอปจองที่พักเนาะ มันก็จะมีรีวิวนะครับ มีเรื่องของคะแนน มีอะไรต่างๆ เข้ามาประกอบให้เราหาข้อมูลได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเป็นผู้ประกอบการนะครับ อยากจะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับ เออ มีอยู่สองมุมมองเนาะ คือถ้าเกิดเราเป็น เป็นจังหวัดนะครับ อยากให้คนไปท่องเที่ยว อ่ะ อันนี้ก็ก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ประกอบการโรงแรมสมมุตินะครับ เราเห็นแล้วว่า เอ้ย มีคนอะไปถามแล้วไม่เจอโรงแรมเรา อ่ะ เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่า โห เราต้องโปรโมทเพิ่มไหม เราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในแอปอันไหนบ้างนะครับ ทำให้คนที่เขาค้นหาหาเจอเราและเลือกใช้บริการเรา เพราะว่าจะบอกว่าในมุมมองของนักท่องเที่ยวอะครับ พอเขาเจอแบบนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมีลิงก์ตรงนี้ครับที่กดเพื่อไปจองได้เลยนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราเป็นบริษัทหรือเป็น เอ่อ ร้านค้าโรงแรมที่ไม่ได้อยู่ในคำแนะนำตรงนี้ครับ มันก็จะ อ่ะ ถูกค้นหาเจอได้ยากนะครับ เราจะต้องมีตัวตนเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าไม่ใช่แค่ Facebook หรือว่าอะไรพวกนี้แล้วเนาะ บางทีมันอยู่ในแอปจองร้านอาหาร แอปจองโรงแรมนะครับ เป็นที่ที่คนหาเราเจอได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เมื่อกี้ข้อมูลมันดูยาก มอสขอให้เขาทำเป็นตารางให้หน่อยนะครับ เขาก็ทำให้ อ่า ผมลองคุยตอนแรกเขาจำได้ว่าผมเป็นคนที่ชอบถามเป็นเงินดอลลาร์นะครับ เผื่อนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยเนาะ เขาเลยแปลงสกุลเงินให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบก็แปลงกลับเป็นไทยได้นะครับ ก็อันนี้เป็นทั้งหมดนะครับของการใช้งานนะครับ เจ้า Copilot ช่วยในการสร้างเนื้อหาต่างๆนะครับ หลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นสร้างบล็อกทำเนื้อหาใน Facebook นะครับ เอ่อ หรือว่าคำแนะนำเขียนคอนเทนต์ต่างๆ ในการจัดทำ personalized content เนาะ ว่าทริปเที่ยว สาม วัน สอง วัน ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นร้านอาหารนะครับ ขอกิจกรรมระหว่างการกินเพิ่มเติม คุยกับเขาได้เลย ให้มองเขาเป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะให้คำปรึกษาเรานะครับ ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะรู้เรื่องการทำงานหน้างานเนี่ยทำขนมจีนยังไง ดูแลท่องเที่ยวยังไง รู้ดีกว่ามอสนะครับ รู้วิธีการถามที่ดีกว่ามอสนะครับ ลองตั้งคำถามเยอะๆนะครับ ตัวของ Copilot เนี่ยเขาตอบได้เก่งมากนะครับ แต่คนถามต้องเป็นคนของพวกเรานะครับ ผมขอบคุณทุกคนครับ